ไม่ดีเลยมันอะ โหแล้วเอ้า ผมว่าเน็ตเขาไม่ค่อยดีแล้วแหละโอ้โห เอาไปไหนอะเพื่อนเอาไปไหนอะเพื่อนเอาไปไหนอะ เอา what the heck
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
ก็เอาละครับสวัสดีชาวเกมเมอร์ที่ติดเกมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ จะมารีวิวชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่มีชื่อว่านะฮะเป็นชุด หัวกะโหลกไฟนะฮะเป็นหัวกะโหลกไฟนะ นี่นะครับที่ GM แจกฟรีนะครับในช่วงโปรลีกรอบ final นะทุกคนก็น่าจะรู้กันนะ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมันติดบั๊กหรือเปล่า โอเคมันติดบั๊กนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะ ไปดูกันว่านะครับก็นี่นะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว่าสวยไหมครับ นี่นะครับอันนี้คือหัว อันนี้ก็คือ กางเกงรองเท้านะครับก็ประมาณนี้นะ ส่วนใครอยากจะให้ผมรีวิวคลังตัวเองแล้วนี่ก็ ไม่ต้องบอกนะว่าผมมีน้อยมาก ไม่ต้องรีวิวคลังหรอกแต่เดี๋ยวนี้เราจะ ไปรีวิวชุดนี้กันเลยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป เล่นกันเลย โอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ ซื้อปืนอุ้ยกดซื้อไม่ติดโอเคนะครับ เราซื้อปืนแล้วก็ขอเวลาแป๊บหนึ่ง นะครับย่าบัง โอเค เราลุยกันต่อนะครับ โอเคเรามารีวิวชุดนี้กันนะครับก็มี เหล่าคนทางบ้านแล้ว what the เฮ้ยเน็ตเขาไม่ค่อยดีมั้ง ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น 4v4 ทะเลทรายบ้างนะครับก็ เราก็ยังไม่เคยรีวิวมานะก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยเอ้ากดอะไรของเราเนี่ย ก็ศัตรูมันก็อยู่ข้างบนนะเพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาเล่นกันเขาชอบเฮ้ยมันวัดเน็ตเขาดีปะเนี่ยหรือว่าเขาโปรครับทุกคน เขาไม่ได้โปรใช่ไหมถามจริง ยิงเข้าไป มันเจ็บนะครับก็ไม่ค่อยเจ็บหรอกอุ้ยมันว้าไปละ เน็ตเขาไม่ดีหรือไง เน็ตเขาไม่ดีหรือไงวะ เดี๋ยวซ้ำก่อนรีบซ้ำ ข้างบน โอ้เยอะจริงๆ ปัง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  ปังปังปังสวย เดี๋ยวเราปั๊มยาก่อนนะครับทุกคนโอ้ยกดปั๊มยาไม่ติด ช่วงนี้ก็นะ เราอัดตอนประมาณ 1 ทุ่ม นะก็น่าจะลงวันเสาร์หน้านะครับ รอก่อนนะทุกคน ผมอัดเมื่อวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เช็คก่อน อ๋อวันนี้วันอาทิตย์นะครับ โอเคทุกคนก็น่าจะได้ดูคลิปนี้วันอาทิตย์ละมั้ง ใช่ โอเคเพื่อนๆเขาตายกันหมดแล้วแล้วอีก2ตัวเหลือมันไปอยู่ไหนของมันเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะรอดหรือเปล่า จะต้องแบกเพื่อนอีกแล้วใช่ไหม มันน่าจะอยู่ข้างบนปะ น่าจะใช่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ข้างบนหรือว่าข้างล่าง นะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แล้วมันอยู่ไหน คือมันไม่โผล่มาเนี่ยอุ้ย คือผมไม่เห็นมันนะ จริงๆผมไม่เห็น มันอยู่ไหนอะมันไม่ลงมามันตายบอกเลย อุ้ยเฮ้ย ต้องยิงมัน อุ้ย ปุ่มโอ เคนะครับ เหลือตัวเดียว รีบปั๊มยาเลยมา รอด วู้ แอคไปหนึ่งทีโชว์ฟันเหยินไป <laughs> โคตรฮากับฟันเขามากเลยนะครับตัว skin นี้เอ้ยชุดนี้ฮะ ก็วันนี้ผมเอา skill ตัวละครแม็กซิมมาฮะผมไม่ได้เอาล็อกมา แต่ว่าผมก็ใส่อล็อกมานั่นแหละก็ นะทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็เดี๋ยววันนี้ จะต้องชนะให้ได้ที่เขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ อุ้ยผมเกือบพลาดแล้วไง ดีนะที่ผมปั๊มยาก่อนคือถ้าผมไม่ปั๊มยาผมตายแน่เลย แล้วผมก็เลือก skill มาถูกนะเพราะขอเช็คก่อน โอเคนะทุกคนปลอดภัย เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมา cast เกมแล้วก็เล่นโหมด CVC นะ ข้างหน้า โอ้ยยิงสับอะไรเนี่ย คนบอกว่าผมชอบสับผิดตลอดเลยนะ เอ้าสับไม่ตรงจังหวะอีกแล้ว ดาวหนึ่งเข้าหัวด้วย หัวแตก อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ดึงหัว
Nope.
ดึงหัว
Nope.
ดึงหัว โอ๊ยไม่ติด ทำอะไรอยู่ล่ะแม่สาวน้อย เขาตายกันอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ยผมเป็นไรก็ไม่รู้อะทุกคนผมยิงไม่เข้าหัวเลยขอโทษนะครับ ถ้าผมยิงไม่เข้าหัวเนี่ยอย่าว่าผมกากล่ะ โอ้ยโอ๊ยตุ๋ย นะมันน่าจะอยู่ตรงข้างหน้านั่นไง อุ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหมน่ะ อุ้ยไม่ตายเหรอทุกคนเห็นปะ อุ้ยใช่เหรอ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วโอ้ยเพื่อนอยู่กับเราก่อน นี่เรานายจะต้องอยู่กับเรา เอ้า นี่ไง โอ้ยเคลลี่ หัวแตก ชุบเพื่อน ก็ถ้ามีเสียง รบกวนอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ cast เกมตอนดึกอีกแล้วนะครับก็ไม่ค่อย cast เกมตอนดึกสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ ก็ขอโทษนะที่ช่วงนี้ stream ไม่ค่อยสนุกแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจท่านผู้ชมสักเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วย ผมขี้เกียจอ่ะคือมันไม่รู้ว่าจะ stream เกมอะไรดีนะครับ Free Fire ทุกคนก็น่าจะดูเบื่อเนาะ ส่วนชุดนี้ทุกคนก็ได้จะได้กันหมดละมั้งยกเว้นพวก ที่เพิ่งโหลดมาใหม่นะครับ แต่พวกที่เล่นเก่าๆเราก็น่าจะรู้นะ มันดันมาแล้วทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนดาว เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเพื่อนอยู่กับเรา มานี่ เพื่อน มานี่ซ้ำก่อนครับ โอ้ยเจ็บเจ็บหนัก ก็ขอประทานอภัยนะ คือเมื่อกี้ ลนๆหน่อย โอ้ยเพื่อนเล่นอะไรของเพื่อนเนี่ยโอ้ย ดาวหนึ่ง เอาเพื่อนโอ้ยอย่าดาวหมดสิเพื่อน โอ้ย โอ้ยไม่ไหวละ เข้าข้างล่าง ผมไม่ไหวละ คนอุ้ยมันชุบกันแน่ โอ้ทุกคนยิงไม่ตายอ่ะ อะไรอ่ะเอ้าเลือดไม่ลด เฮ้ย bug damage มันไม่ใช่แล้วทุกคนมัน bug damage ทุกคนมัน bug damage นะครับผมยิงอ่ะเห็นบ้างเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ ยิงไม่ตายเฮ้ย โปรละมั้งไม่ได้โปรหรอกแต่มันน่าจะ bug damage เนี่ย โอ้ย ถ้าผมอาโยเคขัดขัดข้องติดขัดหน่อยก็ขอประทานอภัยนะเพราะว่า ช่วงนี้ฝีมือมัน ไม่ไปนะคือฝีมือมันไม่มา แล้วสะดุดสะดุดเนี่ย ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า ฝีมือผมก็ประมาณนี้แหละ เวลาเรียนเสร็จเนี่ยนิ้วแข็งปุ๊บผมกดแบบตุ๊ดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเน็ตไม่ดีอ่ะไอคนเนี้ย เน็ตไม่ค่อยดีเลยมันอ่ะ โหแล้วเอ้าเอ้า ผมว่าเน็ตเขาไม่ค่อยดีแล้วแหละโอ้โห เอาไปไหนอะเพื่อนเอาไปไหนอะเพื่อนเอาไปไหนอะ เอา what the heck อุ๊ย แล้วทำไมมันยืนอย่างนั้นนะวะ ดาวหนึ่ง แตกสอง เพื่อนลงมา โอ้ยชุบเพื่อนไม่ได้ โอ้ยติดขัด เพื่อนวิ่งมา มาเร็ว โอ้เพื่อน ต้องชุบเพื่อน โอ้ยชุบไม่ได้ เอาเพื่อน เอา ชุบกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เอาเพื่อน โอ้ย นั่นไง โอ้ย ติดขัด เกือบแล้วทุกคน เอ้าเราไปกด skill ล็อกทำไม โอ้เปลืองเลย โอ้จบเลย ผมว่าตานี้ชนะแน่นอน ตาสุดท้ายแล้วมา เอาให้สุดหน่อย มา ปืนที่ผมเล่นบ่อยๆ ก็น่าจะเป็น AN นะครับ ก็ตอนนี้เราก็รับคนเข้าแคนนะ สามารถ add ผมได้นะ แต่ว่า น้องต้องเอา ID หลักแล้วก็เป็น rank สูงๆหน่อย เดี๋ยวพี่จะคิดว่าน้องกากไง น้องจะต้อง rank สูงๆหน่อย เพราะว่า พี่จะคิดว่าคนนั้นคือคนกากนะ ถ้าเขา rank bronze น่ะ คือน้องๆก็ต้องเอา ID หลักมานะ ไม่ใช่เอา ID ไก่มา add เข้า clan พี่ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ไหนของมัน เห็นอยู่นะ นี่ไง อุ้ยว้าว โอ้ว้าวว้าวว้าว ไม่ใช่น้ำว่าวนะ หมายถึง เอ้า เฮ้ย มันสวนอย่างนี้ ขอโทษนะครับที่พูดผิด ขอประทานอภัยที่พูดเสียนะ ช่องผมจะบินไปเนี่ย เพื่อนมาช่วย เอ้า my god เพื่อน โอ้ my god โอ้เพื่อนทำไมไม่วิ่งมา จบแล้วเพื่อน เอ้ย ไอเคลลี่ตัวนั้นรีบตายสิวะ โอ้เพื่อน เพื่อนไม่ซ้ำอ่ะ ซ้ำดิ เร็ว รีบซ้ำมัน เพื่อนช่วยด้วย ไอเคลลี่ตัวนั้นก็รีบตายสิวะ ตายอย่างยากเลย สวย อู้เตียก นั่นไง มันดึงหัวง่ายเกิน ผมขอโทษนะที่พูดคำที่ไม่ดีต่อ ท่านผู้ชมนะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะ อาจมีคำหยาบที่ไม่เหมาะสม มีคำที่ไม่เหมาะสม นะครับทุกคน โปรดใช้จักรยาน ในการรับชม ว้าวยอดไปเลย ชูนิ้วโป้งให้เลย ประชด อุ้ยเมื่อกี้เกือบเก็บของได้ ถ้ามันเก็บของได้นี่โคตรเซียนเลยนะ โคตรกระเรียน ไม่ใช่นกกระเรียนนะ เกรียน เออ เก่งแต่ฟุตเทศ เป็นไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมว่าจะต้องชนะแล้วมัน11 นาทีแล้วเนี่ย คือมันไม่ได้แล้วโอเค ปักปุกติโกโตปะตะปะติโก อะไรวะเนี่ย ภาษาบ้าอะไรนี้ โอเค ผมว่ามันไม่ค่อยมีช็อตไฮไลท์สักเท่าไหร่เพราะว่า ผมก็ยิงเข้าหัวนะแต่มันไม่หัวทุกเม็ด โอ๊ย ติดขัดหน่อยนะทุกคน โอ๊ย โดนลุม โอ๊ย โอเคอุ้ยเกือบโอเคนะครับ โอ้ทุกคน มา ก่อนที่จะแบตจะหมด เฮ้ยไม่ตาย โอ้โหทุกคน เฮ้ยไม่ตาย เดี๋ยว อ๋อ what the fucker สวยบอท ชุบ มันต้องอย่างนี้สิ ต้องอย่างนี้ ว้าว ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็อยากให้ผมรีวิวอย่างนี้อีกก็ โปรดช่วยคอมเมนต์เยอะๆนะ เผื่อพี่จะมารีวิวชุดอีก ถ้ามีชุดใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาเอามารีวิวเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะจ๊ะนุ้นๆน้องๆ
Bustin' to the scene with my guns blazing like I'm John Wick. You don't wanna fuck with us 'cause our